สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ เนื่องจากมีเพื่อนๆทางบ้านสอบถามเข้ามาใน YouTube นะครับว่ามีวิธีการใช้เลื่อยจิ๊กซอว์กับเลื่อยวงเดือนใช้ยังไงสำหรับคนงบน้อยที่กลัวการใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำทั้งสองตัวเลยนะครับ เลื่อยจิ๊กซอว์กับเลื่อยวงเดือนนะครับ ว่าเราควรจะเลือกอะไรดีสำหรับมือใหม่ในการใช้งานแล้วก็ตัดไม้นะครับ ในเบื้องต้นที่ผมมีนะครับ ที่ผมทำชิ้นงานแรกๆ ผมก็มีเลื่อยจิ๊กซอว์เป็นตัวแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันใช้งานแตกต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆก็มีสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าใช้งานแตกต่างกันยังไง และ เลื่อยจิ๊กซอว์มีวิธีการใช้งานยังไง เลื่อยวงเดือนมีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวผมจะแนบไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะดูขั้นตอนและวิธีการใช้งานกับเลื่อยวงเดือน ดูขั้นตอนและวิธีการใช้งานของเลื่อยจิ๊กซอว์กับเลื่อยวงเดือน ผมได้ทำรีวิวไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ หลักการทำงานถ้าจะให้เลือกในการตัดไม้สำหรับมือใหม่ที่ต้องการทำงานไม้นะครับ ผมว่าเลื่อยจิ๊กซอว์เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรื่องการตัดไม้ให้ตรง แล้วก็ตัดไม้ได้ง่าย จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เลื่อยวงเดือน หลายๆท่านอาจจะกลัวเลื่อยวงเดือนนะครับ ว่าใช้งานยากหรือเปล่า แล้วมันน่ากลัวไหม จริงๆมันก็น่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีการใช้งานศึกษาวิธีการใช้งาน เครื่องมือก็ จะลดความอันตรายไปได้เยอะนะครับ ถ้าเรามีสติในการใช้งานเนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่การใช้งานถ้าอเนกประสงค์จริงๆ แนะนำเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ มันจะสามารถ ตัดไม้ ตัดเหล็ก ตัดท่อ พี วี ซี ตัดไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนเนี่ยได้หมดเลย ข้อดีของเขาก็มีเยอะนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับการเตะตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็เป็นระยะการชักใบ สำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ใช้งานไม่ยากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ การใช้งานก็จะมีปุ่มล็อกอัตโนมัติ แล้วก็กดใช้งาน มันก็จะเป็นการชักขึ้นชักลงนะครับ เลื่อย สำหรับการเลื่อยตรงๆเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่มีรั้วในการตัดนะครับ ถ้าเราตัดมือตรงๆไปเลยอย่างเงี้ย ส่วนมากจะตัดได้ไม่ค่อยตรงนะครับ แล้วเวลาการมาประกอบชิ้นงานเนี่ย มันจะทำให้เราประกอบได้ยาก แล้วไม้ก็จะไม่ค่อยตรงนะครับ ตัวนี้เลื่อยจิ๊กซอว์มันจะเหมาะกับงานที่เราต้องการตัดโค้ง ตัด ฉลุลายต่างๆนะครับ แต่ถ้าต้องการความตรงจะแนะนำเป็น เลื่อยวงเดือนมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้หลายอย่างครับ ทำไมถึงไม่ตรง ถ้าไม้บางๆ มันอยู่ที่การประคองมือแล้วก็การตัดของเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเจอไม้หนาๆนะครับ การตัดเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ใบตรงนี้ มันให้ตัวแล้วมันขยับได้นะครับ เวลาเจอไม้หนาๆเวลาตัดไปนะครับ หน้าไม้ของเรา แบบนี้สมมติถ้าเราตัดไปนะครับ ไม้ของเรามันจะไม่ได้ตรงเรียบเหมือนการใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ มันอาจจะ เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งตามใบเลื่อยของเรานะครับ แบบนี้ เพราะว่าใบเลื่อยมันให้ตัวได้ แล้วเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่า เลื่อยจิ๊กซอว์สามารถติดโต๊ะได้หรือเปล่า สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ ใบของเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ มันไม่ได้ยาวมากนะเพื่อนๆ ระยะชักเขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตร อันนี้ก็เป็นใบแบบสวมง่ายเห็นไหมครับ ระยะที่มันหายไป มันก็จะตัดไม้ได้ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วพอทีนี้ถ้าเราเอาไปติดโต๊ะเลื่อยวงเดือน เราก็ต้องทำตัวประคองใบเหมือนเป็นลูกปืนนะครับ สามารถติดตั้งบนโต๊ะได้เหมือนกัน แต่เราก็ต้องทำแขนที่จะรับ ตัว ใบเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยให้ตรงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดการบิดและเวลาการตัดซอยไม้ มันจะไม่ค่อยตรงกันนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเลือกให้ติดโต๊ะได้เนี่ย ผมเลือกเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ ทีนี้เรามาดูเลื่อยวงเดือนกันบ้าง เลื่อยวงเดือนข้อดีของเขานะครับ ตัดไม้ได้ตรง แต่กำลังเครื่องเนี่ยก็จะสูงขึ้น รอบเครื่องก็จะจัดกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเลื่อยวงเดือนเอาไว้ตัดไม้โดยเฉพาะนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องเลื่อยวงเดือนดูบ้าง โอเคครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เลื่อยวงเดือนไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่ผมสอนการใช้งานเลื่อยวงเดือนสำหรับมือใหม่เนี่ย รับรองว่าเพื่อนๆสามารถ หัดแล้วก็ลองใช้เลื่อยวงเดือนกันได้แน่นอนครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญแล้วก็เราลองใช้ไปบ่อยๆ เราก็จะไม่กลัวนะครับ จากแรกๆผมก็กลัวเลื่อยวงเดือนเหมือนกัน แต่พอได้ใช้ไปเรื่อยๆ ทำความรู้จักมัน ลองตัดไม้ ลองใช้เครื่องบ่อยๆ ก็จะชินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ อันตรายของเครื่องนี้ส่วนมากจะอยู่ที่ถ้าเราตัดไม้ไม่ตรง มันอาจจะดีดกลับได้ เรา ที่สิ่งที่สำคัญเราต้องจับเครื่องให้แน่นนะครับ แล้วก็ประคองให้ดี ตัดไม้ไป มันก็จะไม่เกิดอะไร มันก็จะไม่อันตรายมากนะครับ ตัวนี้ สิ่งที่สำคัญข้อควรระวังไม่ควรจะถอดการ์ดป้องกันตรงนี้ออกนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับเพื่อนๆ มันจะไม่สะบัดมาโดนตัวเราหรือว่าไม่ทำให้คมของใบเลื่อยนะครับ มาทำอันตรายต่อตัวเราได้นะครับ การ์ดตัวนี้ไม่ควรถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะมากกว่าตัวอื่นๆเป็นพิเศษนะครับ เพราะเนื่องด้วยตัวนี้นะครับกำลังเครื่องเนี่ยจะเยอะเยอะมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมต้องการใช้มาตัดไม้เนื้อแข็ง ก็จะเจอไม้เนื้อแข็งทำงานบ่อยก็เลยเลือกเครื่องตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องสำหรับตัดไม้ธรรมดาผมก็เอาติดโต๊ะ ตัวนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดงานก็ตัดไม้ได้สะดวกรวดเร็วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาตัดไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหน แต่ ที่แนบไว้ท้ายคลิปตรงนี้นะครับ จะเป็นคลิปก่อนที่ได้ทำรีวิวไป เพื่อนๆจะได้ดูครบหมดทุกจุดนะครับ ว่าสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง แล้วมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงงบที่จำกัดแล้วให้เลือกเราควรเลือกตัวไหนดี ที่จะทำงานไม้งาน ดี ไอ วาย ให้ครอบคลุมที่สุดนะครับ แล้วก็ประหยัดที่สุด ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเลื่อยจิ๊กซอว์ราคาตัวนี้ผมซื้อมา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นช่วงโปรโมชั่นที่เขาลดนะครับ แต่เลื่อยจิ๊กซอว์ที่แบรนด์ดีๆนะครับ แบรนด์ Stanley DeWalt Makita Mactec อะไรต่างๆ Bosch อะไรพวกนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อย จนถึง สองพัน บาท แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกได้นะครับ ก็เลือกอยู่ที่ราคาพันต้นๆ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สามารถใช้งานได้นาน ตัวนี้ผมซื้อมาได้ประมาณ สามถึงสี่ น่าจะ สาม ปีแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไร ตัดไม้ตัดเหล็ก ตัดท่อ อเนกประสงค์มากเลย แต่ถ้าต้องการตัดไม้ เราก็เลือกเป็นเลื่อยวงเดือนตัวนี้ มันจะเหมาะกับงานตัดตรง ติดโต๊ะเลื่อยวงเดือน หรือว่าตัดผ่าไม้ตัวนี้เหมาะมากกว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ